ถ้าเราจะเนสัชชิกโดยการที่เรานอนกลางวันแต่กลางคืนปฏิบัติตลอดรุ่งอย่างนี้ถือว่าได้ไหม ก็ได้ค่ะแต่ไม่เรียกว่าเนสัชชิกนะคะเพราะการที่เราเนสัชชิกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเรา การที่เรานอนไม่นอนทั้งคืนเนี่ยมันเป็นการเอ่อผิดปกติไป แต่เราต้องการจะเพิ่มสติค่ะเพราะการที่เรามีอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ยถ้าเราเอาหลังหน้าพื้น ด้วยการนอนลงไปเลยหรือเรานั่งพิงฝาเอาหลังหน้าฝา อันเนี้ยสติมันจะไม่ค่อยแข็งแรง พอถึงเวลาที่เราจะตื่นแล้วเนี่ย บางทีเราก็ยัง มันนอนน้อยเกินไป ขอ พลิกอีกสักนาทีหนึ่งนะ แต่มันบางทีมันไม่นาทีอะค่ะมันเป็นชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียนิสัยคือตั้งใจว่าจะตื่นเวลาเท่านี้ก็ไม่ตื่นตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้ก็ไม่ทำเพราะสติมัน ไม่อยู่กับตัวเราแล้วมันก็เลื่อนเปื้อนไปเรื่อยๆแต่ทีนี้ถ้าเผื่อเราเนสจิเนี่ยค่ะคือเราจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่ง นั่งเนี่ยแต่เราก็สามารถฟุบงีบหลับได้ด้วยการที่เรากอดหมอนหรืออะไรนะคะเราไม่พิงไม่เอาหลังไปอิงค่ะเราก็โน้มมาข้างหน้าทีนี้พอเรารู้ตัวตื่นปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะลุกทันทีได้แล้วเราก็จะรักษาว่าถ้าเราต้องการจะตื่นเวลานี้เนี่ยเราก็จะตื่นได้บางทีตั้งนาฬิกาปลุกไว้เนี่ยค่ะถ้าถ้าเรามีความตั้งใจจริงอย่างนี้เนี่ยเราจะรู้ตัวก่อนสักนาทีสองนาทีก่อนแล้วมันก็จะเป็น ในตัวเรามันก็จะมีนาฬิกา ประจำตัวเราเนี่ยที่จะเป็นอย่างนี้สติมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะตื่นได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็จะไม่ง่วงเหงาหานอนค่ะเพราะว่าเวลาที่สติมันมีเนี่ยมันจะรู้ตัวทั่วพร้อมมันก็จะทำให้ความง่วงถีนมิทะเนี่ยมันหายไป แล้วถ้าเผื่อเราไม่กังวลไม่ไปฟุ้งซ่านไอ้โน่นไอ้นี่เลยเอาสติไว้กับใจเราอยู่เรื่อยๆใจอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเผื่อเราทำงานการที่เป็นเหตุเป็นผลเราไม่ได้ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์นะคะ ใจเราจะใช้พลังน้อยมากค่ะเพราะว่า มันจะไม่มีอะดรีนาลินที่จะไปทำให้ความดันขึ้นสูงหัวใจเต้นแรงหรืออะไรที่จะมีการเผาผลาญแล้วก็ใช้พลังงานมาก เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเผื่อเรามาทำเนสจิเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้สติของเราเนี่ยสามารถที่จะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็อยู่ตัวคุ้มครองเราได้มากขึ้นใจมันก็จะไม่ฟุ้งซ่านนะคะ อะดรีนาลินมันก็จะไม่ออกมาไอ้การใช้พลังมันก็จะน้อยมากเราก็ไม่ต้องนอน การนอนมากเนี่ยคือใจของเราฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์แล้วมันไม่ได้อย่างใจเพราะฉะนั้นอะดรีนาลินก็จะออกมาไอ้สารโน้นสารนี้ก็จะออกมาทำให้เราเอ่อใช้กำลังไปในทางที่ไม่ถูกต้องเหมือนอย่างกับนิวรณ์เนี่ยค่ะถ้าเราฟุ้งซ่านมากๆเนี่ย เพราะอวิชชามันไม่รู้ตามความเป็นจริงมันก็จะตั้งข้อสงสัยสงสัยก็ต้องหาคำตอบ อวิชชาตั้งข้อสงสัยที่ เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอ้คำตอบของเรามันก็เป็นความฟุ้งซ่านอุทธัจจะกุกุจจะตกลงวิจิกิจฉาอุทธัจจะกุกุจจะวนกันอยู่อย่างนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยพอทำมากๆๆๆไอ้ อะดรีนาลินออกไอ้โน่นไอ้นี่ออก ง่วงแล้วเหนื่อยแล้วเพราะมันเอาพลังไปใช้หมดโดยที่ไม่ได้เรื่องเลย ตกลงถีนมิทธะมา เฮ้ยไม่ไหว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยง่วงอีกแล้ว อืมลุกขึ้น เอาลุกขึ้น ไปเห็นไอ้โน่น ไม่ถูกใจโกรธ โทสะ หันมาทางนี้ชอบใจอยากได้ราคะ ห้าตัวครบถ้วนหมดเลยตกลงอีใจเนี่ยวุ่นเป็นอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเลยเราก็แย่นะคะแต่ถ้าเผื่อเรามีสติอยู่กับใจของเรา เราทำงานที่อยู่เฉพาะหน้าจดจ่ออยู่เป็นเหตุเป็นผลไม่ไม่ฟุ้งซ่านเลย เราทำทั้งวัน จนกระทั่งเสร็จ ถึงเวลาเลิกงานยังไม่เสร็จก็ยังทำต่อมันก็จะมีเอนโดรฟินมันก็จะมีสาร สงบออกมาเราก็จะไม่ต้องหัวใจเต้นแรงหรืออะไร ในตัวเราเนี่ยเหมือนอย่างกับว่าเราระวังรักษาพลังเอาไว้ได้ดีมันก็ไม่หิวมันก็ไม่ง่วงนอนมันก็ไม่เดือดร้อนนะคะเพราะฉะนั้นถึงเราไม่นอนกลางวันเนี่ยค่ะแล้วเราไปเนสจิเราก็อยู่ได้ และอีกหน่อยเราก็อาจจะอยู่ได้สองคืนสามคืนโดยที่เราไม่เดือดร้อนเลย และก็ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพด้วยแต่ถ้าเกิดระหว่างที่เราเนสจินะคะใจเรากังวลตายแล้วนี่เราก็ไม่ได้พักเราจะแย่ไหมถ้าอย่างนี้นะคะมันก็ไม่ได้ค่ะมันก็จะง่วงยิ่งขึ้นแล้วก็บางทีเนสชิคืนนี้แต่เราอาจจะไปนอนสามวันชดเชย ซึ่งมันไม่ถูกนะคะแล้วก็การทำอย่างนั้นก็ไม่เรียกว่าเนสชิด้วยเพราะเนสชิเนี่ยสติต้องอยู่กับใจแล้วเราก็จะต้องได้ความสงบแล้วก็เราจะทำให้สติของเราเนี่ยเจริญขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาเป็น องครักษ์ที่ถาวรของเราจนในที่สุดมันจะไม่เหลือส่วนที่เป็นจิตไร้สำนึกที่ไอ้อวิชชามันจะมาครอบงำแล้วก็มาพาให้เรา เลอะเทอะไปเป็นอุปทานค่ะ เออ คำถามถัดไปค่ะ งานยุ่งทั้งวัน จะเอาเวลาที่ไหนปฏิบัติก็ยาก สวดมนต์ก็ยาก ทำอย่างไรดี ก็อย่างนี้ไงคะ การที่เราปฏิบัติเนี่ย คือการที่เราจะเอาสติเสริมเติมเข้าไปใน ทั้งวันที่เรายุ่งทั้งวันเนี่ยค่ะ ที่เรายุ่งทั้งวันเนี่ย เพราะเราไม่มีสติ เราถึงเดี๋ยวก็ทำไอ้นู่น ลืมไอ้นี่ ทำไอ้นี่ไปนึกถึงอันโน้น คือวุ่นวายไปหมดเลย แทนที่เราจะจัดระเบียบชีวิตเราให้ดีนะคะ แต่ถ้าเผื่อเราคิดอย่างนี้ค่ะ ว่า เราปฏิบัติด้วยการทำหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราทำตามปกติทุกวันเนี่ย แต่เอาสติเติมเข้าไปอีกอันหนึ่ง ก็เรียกว่าปฏิบัติแล้ว แต่ถ้าเผื่อเราเอ่อไปอยู่ที่วัดนะคะ เราก็เดินจงกรม เราก็นั่งสมาธิ แต่ใจของเราไม่ได้ปฏิบัติ เพราะว่าประเดี๋ยวมันก็ฟุ้งซ่าน เดี๋ยวมันก็วุ่น ตัวอยู่ที่วัดก็จริง แต่มันคิดถึงที่บ้านว่าตายแล้ว นี่นี่ลูกเต้าของเรา ปิ้งขนมปัง แล้วเอาปลักออกก็เปล่า ออกจากบ้านไปปิดประตูหรือเปล่า ถ้าอย่างนี้ก็ไม่เรียกปฏิบัติค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน และเรานึกว่าเราปฏิบัติ แต่เราไม่มีสติอยู่นะคะ เขาไม่เรียกว่าปฏิบัติ ถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราทำงาน เราซักผ้า เราทำครัว แต่เราเอาสติทำสิ่งเหล่านี้ เขาก็เรียกว่าเราปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ที่เราบอกว่างานยุ่งทั้งวันเนี่ยค่ะ เราก็เอาสติเติมเข้าไปในไอ้งานยุ่งทั้งวันนี้ ไอ้ที่ยุ่งมันอาจจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น เราก็ไม่เหนื่อยนะคะ และเราก็ทำงานของเราที่มันเป็นอะไรที่เราต้องทำกวาดบ้าน เอ่อ ทำกับข้าว ซักผ้า หรือถ้าเกิดเราต้องออกไปทำงานนอกบ้านด้วย เราก็ทำ แต่เราเอาสติติดตามไปในทุกงานที่เราทำนี้ เพราะฉะนั้นนี่มันเหมือนปฏิบัติแล้ว ไอ้ ไอ้ที่เราทำซักผ้า เอ่อ ทำกับข้าว อะไรต่ออะไรเนี่ยค่ะ เพราะมีสติอยู่ในสิ่งเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว จะเดินไปหยิบของ จะเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็ซ้ายขวา ก็ ก็ปฏิบัติอยู่แล้ว หมดทุกอันแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องหาเวลาไหนที่จะไปปฏิบัติอีกเป็นพิเศษแล้ว ถ้าเผื่อจะสวดมนต์ เราก็ เอ่อ วันนี้มัน มันเต็มไปหมด อ่ะ ก่อนนอน สวดสั้นๆ พุทธัง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็ขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา แล้วเราก็นอน ก็ถือว่าสวดแล้ว สวดอย่างสั้นนะคะ แล้วก็เอาสติจนกระทั่งหลับไป ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ เราก็ได้ปฏิบัติด้วย งานการหน้าที่ความรับผิดชอบก็ เรียบร้อยดีงาม ก็ถือว่าถูกต้อง ทีนี้พอต่อมาต่อมาเนี่ย ใจเราไม่ฟุ้งซ่านไม่วุ่นเลย เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้น เพราะว่าไม่ต้องทำหน้าลืมหลัง อย่างง้นอย่างนี้แล้วก็กลับไปทำทบทวนใช่ไหมคะ มันก็จะมีเวลามากขึ้น ทำให้ อ้าว ก่อนนอนก็สามารถที่จะสวดมนต์ได้ยาวนาน สวดมนต์เสร็จแล้วก็อาจจะเดินอย่างเป็นเรื่องราวสัก สิบห้า นาทีหรือ ครึ่งชั่วโมง มันก็จะมีเวลาเหล่านี้ที่เราจะได้ปฏิบัติอย่างเป็นรูปแบบแบบแผนเต็มที่ ก็ทำให้สติของเราเนี่ยยิ่งอยู่กับใจของเราแน่นหนามั่นคงขึ้นนะคะ แต่ตอนแรกงานยุ่งทั้งวันแต่เราเอาสติเสียบเข้าไปในงานที่ยุ่งนี้ ก็ถือว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ยค่ะ เมื่อมีสติอยู่ด้วยเนี่ยมันกลายเป็นการปฏิบัติไปด้วย เราก็งานเราก็เสร็จเรียบร้อย ปฏิบัติก็ได้ปฏิบัติด้วย โดยใช้เวลาอันเดียวกันเนี่ยนะคะ พอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราไม่ต้องได้หน้าลืมหลัง เอ่อ แล้วก็ต้องทำซ้ำทำซาก มันก็จะมีเวลาว่างเพิ่มขึ้น ที่เราจะได้ปฏิบัติอย่างเป็นรูปแบบได้ และใจของเราก็จะสงบดีขึ้น แล้วก็จะมีเหตุมีผล เพราะสติมันทำให้เราระลึกรู้ ไม่ต้องวิตาย ไอ้นี่ลืม เออ นี่เราทำแล้วยังก็ต้องย้ำคิดย้ำทำอะไรนะคะ มันก็ทำให้เหนื่อยเปล่าๆ ลองทำอย่างนี้ดูค่ะ ก็จะพบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาสติ เสริมเติมเข้าไปในทุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ย ถือว่าเป็นการปฏิบัติทางนั้น และจิตใจของเราก็จะมีความสงบผาสุกขึ้นด้วยค่ะ